เอากล้วยให้พี่ดาวดีกว่า กล้วยพี่ดาวดีกว่า กล้วยพี่ดาวดีกว่าแม่จะเอากล้วยพี่ดาว ให้กล้วยให้พี่ดาวดีกว่า เอาให้พี่ดาวของพี่ดาว เอาพี่ดาว ไม่เกี่ยวกันนะ
โมโหโมโห เอา
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
มานะครับ มาชมคลิปนี้นะครับ ตัวแสบแอบขโมยกล้วยครับผม ท่านผู้ชมแต่ก่อนเห็นแต่พี่ดาวนะครับ สงสัยแอบพี่ดาวเป็นไอดอลนะครับขโมยกล้วยนะเฮ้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  ใครนะมาแอบขโมยกล้วยนี่เนาะใครนะดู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  ใครนะมาแอบขโมยกล้วยไปให้แม่ให้พี่นี่ฮะ มีพี่ดาวเป็นไอดอลใช่ไหม ตัวเล็ก เจ้า ไปแล้ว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 พี่ดาวครับพี่ดาวอยู่ไหนนะ มาดูตัวแสบแอบขโมยกล้วยไปให้พี่ดาวได้กินไหมนี่ไปแล้วไปแล้วนู่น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 วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ทำเป็นเนียนเฮ้ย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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วหยิบได้ไหม EP นี้คงจะขโมยแต่กล้วยนะนี่ พี่ดาวเป็นไอดอลครับผมโจโจโจ โจโอ้วิวัฒนาการของช้างเพิ่ง ได้8 วันนะครับ9 วันนี้นะครับ9 วันนี้นะครับเท่าตี 4ก็9 วันนี้ดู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  เจอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มีการตะขาขวานะครับสะกิดเพื่อจะเอาหยิบกล้วย เอาหยิบได้ให้พ่อให้ไปเลยพ่อไม่ขายแล้วเออเออนั่นแหละเออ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 นั่นแหละเออ เออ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 หยิบไปให้พี่ดาวเลย ถ้าหยิบได้พ่อไม่ขายเอา พ่อให้กินเลย เฮ้เฮ้เฮ้ เมื่อวานยังขโมยดึงไม่ได้เลยวันนี้ คงจะได้มั้งกล้วยนี่เอาไปเลยเออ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 กดกดกดบนมีการบนอีก เออเออเออ โอ้มีบนอีกเอาเอาเอาเออเออเออ มีบนมีบนมีบนหยิบไม่ได้ครับเออ ดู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 แสบนะครับเอาไปได้นะนี่เออ โอ้ความฉลาดดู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  วิวัฒนาการเก่งเร็วมากนะดู เฮ้ยเจะ โมโหโมโหโมโหแล้วพี่ดาวครับเอาไปไม่ได้เลย ดาวเอ้ยไม่ได้กินยอดหรอกดาวเอ้ย กดให้พ่อ ฉลาดไหมเน่ะวิวัฒนาการช้างเพิ่งได้8 วันนะจะเข้า9 วันนี้อ่ะคุณโจ โอ้ โอ้ โมโหอีก โอ้ตำต่อ โอ้พี่ดาวดูพี่ดาวงอนแล้วหนึ่ง งอนที่ว่าเอากล้วยไปให้พี่ไปกินได้กินไม่ได้ ดาวเอ้ย ยังไงจะได้กินเหรอลูก โอ้ยโกรธแล้วโกรธแล้ว โกรธแล้วเหรอลูก น้องเจ้าเอากล้วยไปให้กินไม่ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเฮ้ ยังไงจะได้กินกล้วยเฮ้ อาจารย์เอ้าโอ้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 โจ โกรธให้น้องโกรธให้น้อง พ่อทำไมไม่หยิบให้ผมเนอะ ในเมื่อน้องเอาไปให้ไม่ได้ อาจารย์มาแอบขโมยใหม่เร็ว เร็วแล้วพ่อไม่ขายแล้ว ถ้าหนูหยิบไปได้พ่อจะให้ฟรีเลย มาจ้าเจ้ามาเยอะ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  นุ่นอยู่กับแม่ ส่วนพี่ดาวก็โวยวาย โกรธ ให้น้องเอากล้วยไปให้กินไม่ได้เอ้า เฮ้ย ทำไงครับจะได้กินครับ ทำไงครับ ดูท่าโกรธเอ้ยเฉอขาหน้าขาหลังมีหมดแล้ว โกรธที่น้องเอากล้วยไปให้กินไม่ได้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามถ้ากดหนึ่งสองสามอาเจ้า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 ยกไม่ไหวแล้วพ่อ ผมยกไม่ไหวแล้วครับผมตัวหนัก น้ำหนักผมเยอะแล้วไม่ใช่ถึง2 ตันแล้ว มีการโกรธให้น้องด้วย ท่านเจ้าเอ้ยมาแอบขโมยกล้วยพี่ดาวหน่อยเร็ว ลุงหมุนไปเข้าเต้าแล้ว เจ้าเอ้ย ท่านเจ้า พระอาจารย์ อาจารย์เอ้ย เร็วๆพี่ดาวงอนแล้วพี่ดาวงอนแล้วนี่พี่ดาวงอนแล้วนี่ เฮ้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  พี่ดาวงอนแล้ว พี่ดาวงอนแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไงนะจะได้กินกล้วยนะเอ้ยเจ้าเจ้ามาแล้ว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 ตัวแสบมาแล้วจะมาขโมยกล้วยพี่ หยิบได้หยิบเลย มาเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเนียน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  มาแล้วมาแล้วนี่นี่ เอาจะไล่พี่หลงเอาพี่หลงก็หวงกล้วยเอา อะไรพี่หลง เฮ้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  เฮ้ จ้ะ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 เฮ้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  ไปบอกพี่ดาวไปเอาไปไม่ได้ ไปบอกพี่ดาวไป พี่ดาวขาหนูเอาไปไม่ได้ค่ะ เอาหยิบได้เอาไปเลย โอ้โหมีการทำเนียนนะ มีการรู้จักวิธีการหยิบกล้วยด้วยนะเพิ่งได้ก็ได้8-9 วันน่ะ นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วจะคานเหมือนพี่ดาวไปขโมยกล้วยใช่ไหม ฮะเฮ้เฮ้หลงหลงหลงเอาไม่หลงเอาไม่หลงอะไรไม่หลง คนมาลักกล้วย เออเอาไม่หลง เอาเลยหลง เอาไม่หลง เอาไม่หลง เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้มีการเสียงเออเออนั่นแหละเออเออเออ เอาเลยเออเออเออเอาไปไม่ได้มีบ่นอีก เออเออมีเสียงมีเสียง เฮ้ เฮ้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  เฮ้ เฮ้โอ้ยนอนตาอะไรอุ้ยหลงกัดตูดหลงกัดตูดคน หลงกัดตูดคนนะแม่ เออไม่กลัวอย่าพูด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  ไม่กลัวนะไม่กลัวนะนี่แสบนะนี่ พี่หลงกัดตูดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไปแล้ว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 โอ้โหวิ่งหางจุดตูดเลย ส่วนพี่ดาวก็โวยวายครับโวยวายครับ โวยวายครับ พี่ดาวโวยวายทำไมคะ พี่ดาวโวยวายทำไมครับกดให้น้องไม่ได้เอากล้วยมาให้กินไม่ได้ใช่ไหมครับ เออเออดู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 ท่านั่งท่านั่ง เออเออดูท่านั่งเออเออเออ พ่อผมหิวกล้วย ผมหิวกล้วยน้องขโมยกล้วยไม่ได้กินพ่อ เฮ้ยไปเอาแล้วไปเอาอีกแล้วไปเอาแล้ว ตัวแสบไปขโมยกล้วยเยอะ เอ๊ะเอ๊ะ
ใครแอบขโมยกล้วยมา แปลมันลักกล้วยแม่ว่าฮะ แปลมันลักกล้วยแม่ว่าฮะ เฮ้ยนั่นพี่ดาวว่าใครขโมยกล้วยพี่ดาววะ ใครวะ ใครมันขโมยกล้วยพี่ดาววะ ใครวะ ใครมันขโมยกล้วยวะ ใครมันขโมยกล้วยแม่วะ ใครมันแอบขโมยกล้วยวะ ใครวะ เอากล้วยให้พี่ดาวดีกว่า กล้วยพี่ดาวดีกว่า กล้วยพี่ดาวดีกว่าแม่จะเอากล้วยพี่ดาว ให้กล้วยให้พี่ดาวดีกว่า เอาให้พี่ดาวของพี่ดาว เอาพี่ดาว ไม่เกี่ยวกันนะ
โมโหโมโห เอา โมโหโมโห โอ้โห หวงกล้วยนะ โอ้สุดยอดครับผม
พี่ อย่าให้จันเจ้าไปขโมยกล้วยพี่ดาวเด้อโอเคไหมเออนอนเฝ้านอนไว้เนี่ยเดี๋ยวหัวขโมยจะมาขโมยกล้วยอีก เฝ้าไว้ดีๆนะมันก็นอนเฝ้ากล้วยไหม ถ้าจันเจ้ามาวิ่งเลยเด้อ เฮ้ย
ไอ้ลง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 มาแล้วลง
รักคุณไหม
พุ่นไหมมาแล้วลง เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอายาน้องระบาด พี่หลงกลัวจันเจ้าไปฟ้องไงเนี่ยไปฟ้องแล้วเนี่ย
แสบนะนี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 คนจะมาขโมยกล้วยเฮ้ยพี่หลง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 กระตูดพี่หลงกระตูดพี่หลงกระตูดพี่หลงพี่หลงอาจ้า พี่หลงห่วงกล้วยเอา เออบ่นให้พี่หลง บ่นให้พี่หลงเหรอ ตัวแค่นี้บ่นรู้จักบ่นอีก ไปแล้วอยากไปหาพี่ดาว มันไปไม่ได้ครับไปหาพี่ดาวไม่ได้ครับเอา พี่หลงเนี่ยห่วงกล้วยเหมือนกันเอาเลยหลงเอาเลยเอาเลยหลง เอาเลยคนรักกล้วยนี่ เอาแล้วไปแล้วไปแล้วหลงเอาลงไปแล้วหลง เอาแล้วไปแล้วไปรักกล้วยแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หลงขโมยกล้วยไอ้หลง
มาลักกล้วยไปอย่างผู้ใดลักกล้วยแค่นั้นไป
อีหลานแล้ว
แกไปได้เนี่ย
เออ
จริงเหรอพี่ใหม่จริง
นั่น
ทำไมจะเก่งขนาดนั้นน่ะ
นั่นดูอ่ะดูอ่ะเอาไปอีกแล้วนั่นดู เออไปแล้วไป แล้วไปแล้ว แสบนะนี่เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ชนเสาแล้ว
ไปแล้วเออชนเสาชนรั้ว โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องดาวเชียงเดือนแล้วก็ช้างพายดาวมงคลด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับผม สวัสดีครับ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลายดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ